มาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ชีวิต แต่ท่านเข้าใจแล้วก็เอาไปปรับใช้อย่างถูกต้องนี่ท่านนะไม่มีอะไรที่ช่วยท่านดีเท่ากับพระธรรม ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัตรปฏิบัติที่ควรจะต้องคิดก็คือหนึ่งเราต้องเป็นผู้ที่เรียกว่า แบ่งปัน รักษาแล้วก็ทำให้เกิดมี นั่นก็คือทานศีลภาวนา นั่นคือ วัดปฏิบัติของชาวพุทธ ส่วนการที่ชาวพุทธต้องดับทุกข์ได้เนี่ยต้องมาอยู่ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาแต่ถ้าเราพูดศีลสมาธิปัญญานี่พูดได้ตายเราก็ไม่เข้าใจ นั้นถอดภาษาที่เป็นบาลีมาเป็นไทย เราชอบสำนวนไหนล่ะ แต่ชอบสำนวนว่าศีลสมาธิปัญญาคือระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ อันนี้ง่าย ต่อไปนี้กูจะต้องระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญกินข้าวก็ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญแต่งตัวก็ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ จะบ่นใครก็ระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ ตัวนิวรณ์ดับเราก็พบความดับทุกข์ของเราเอง หรือเราไม่ชอบ เราก็ไปสำนวนที่สอง ชีวิตนี้ขออยู่ด้วยความสะอาดสว่างสงบสะอาดคือศีล สว่างคือปัญญาสงบคือสมาธิ งั้นอย่าให้สมาธินะมันอยู่ที่ศาลา อย่าให้สมาธิอยู่ที่จัดคอร์สพิเศษ สมาธิต้องมาอยู่ที่สงบที่เราตรงนี้ ใครสามารถอยู่กับ ความสะอาดสว่างสงบได้คนนั้นแหละเขาเรียกว่าอยู่กับความดับทุกข์อย่างสมบูรณ์ แต่ถ้ายังไม่พอ เราก็เลื่อนภาษาเราว่า ศีลคือทำหน้าที่ ศีลน่ะแปลว่าทำหน้าที่ หน้าที่ไงคือปกติอ่ะ นี่หายใจเข้าหายใจออกได้ก็เรียกคนปกติลองไม่หายใจดูสิ ความปกติก็หายไปอ่ะ นั้นศีลแปลว่าปกติมือไม้ยกได้อย่างนี้ก็เรียกคนปกติถ้ายกไม่ได้เขาเรียกคนพิการ นั้นความปกติเกิดขึ้นเมื่อเรารู้คำว่าศีลนั่นแปลว่าปกติ ทำหน้าที่ของมันได้อย่างถูกต้องเขาเรียกปกติ ไม่หวังนั้นคือสมาธิ เพราะสมาธิต้องปลดจากเรื่องของตัณหา ความหวังคือตัณหาพอปลดจากตัณหาเมื่อไหร่สมาธิก็เกิด แล้วก็ไม่เป็นนั้นเป็นปัญญา ปัญญาเป็นตัวเคลียร์ทุกเรื่อง ที่จะต้องพาเราไปสู่ความสมบูรณ์ที่สุดไม่ยึดอยู่กับในเรื่องใดๆถ้าใคร มีคุณภาพโอกาสอย่างนี้เราก็เอามาฝึกฝนตัวเอง ให้ได้คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองควรจะพึงมีควรจะพึงได้ การเป็นอยู่ของพวกเราชาวพุทธเป็นเรื่องที่ สะดวกสบายและดีที่สุดเลย ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าต้อง ยุ่งยากและสับสน เราจึงได้วิถีชีวิตแบบนี้มาเป็น ผู้ค้ำจุนชีวิตและโลกใบนี้ เราจึงมุ่งมั่นในการที่จะให้ลูกเณรได้มีโอกาสมาเรียนรู้ มุ่งมั่นในการที่จะ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งมีภาระงานเยอะแยะได้มีโอกาสสัมผัส ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน จงได้มีแต่คำว่าปิติในบุญในธรรมในความดีพาตนเองให้พ้นทุกข์จงทั่วกันทุกๆคนเจริญพร